สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันนะคะกับช่องแก้วพารวยค่ะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาบอกลาวพัฒนาเลยค่ะ พรุ่งนี้ไม่ว่างแล้วนะคะ พรุ่งนี้เดินทาง ไปแบบไวๆเลยค่ะ ครับ ขอเวลา3 นาที ไม่ต้องอะไรมากมายทุกคน ลาวพัฒนานะคะ เราไม่รู้ว่าเขาจะมาในแบบไหนนะสำหรับลาวพัฒนานะ ชุด วันนี้มี2ชุดพอค่ะ ไม่ต้องอะไรเยอะแยะมากมายนะทุกคน นะคะ นี่ข้างบนนี่ 4320นะคะ เด่น2กับ5นะคะ 21 25 28 51 54 58ค่ะ 3ตัวเดี๋ยวหนูจับให้ ทุกคนวินเอาเลยก็ได้นะคะ แต่หนูจับหลักใส่ไง หลัก5กับหลัก2นะ ติดไว้สักหน่อยนะคะสำหรับ138นะคะทุกคน เดี๋ยวเน้นอะไรเอ่ย นี่ค่ะ ชุด ประมาณนี้นะคะ สำหรับลาวพัฒนานะทุกคน นี่ 21 25 28 51 54 58นะสำหรับตัวเด่นนะ4เราไป420ค่ะ เพราะนี้พอ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ารัฐบาลลาวจะมายังไงนะทุกคน มันยากมาก 40 43 47 21 25 28 03 06 09นะคะ ถ้าเบิ้ลก็ 44 22 00 เท่านั้นพอจบค่ะ นะคะ ประมาณนี้ หนูก็ไม่รู้จะยังไงเลยนะทุกคน ขอให้โชคดีนะคะ